มาดูพริกต้นนี้เม็ดใหญ่มาก ดอกผลติดดีมากค่ะ มะเขือแม่อ้อยก็กำลังติดดอกออกผล นำมาบำรุงผักชีที่เพิ่งปลูกใหม่ได้อีกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาบำรุงพืชผักด้วยปุ๋ยน้ำมหัศจรรย์ สูตรนี้ใช้เพียงแค่สองสิ่งเท่านั้น พริกต้นนี้อายุประมาณหนึ่งปีก็ยังติดดอกออกผลให้เราเก็บไปทานได้เรื่อยๆ มาดูกันเลยค่ะว่าเราบำรุงด้วยอะไร นี่ค่ะเราใช้น้ำซาวข้าว หนึ่งจุดห้า ลิตรแม่อ้อยเก็บสะสมไว้ สองสาม วันก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ อีกอย่างที่เรานำมาใช้นั่นก็คือผงชูรส ใช้น้ำเปล่าประมาณสี่ลิตร เทน้ำซาวข้าวลงไปทั้งหมดเลยใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนแกง ก็ คนให้ละลายเข้ากัน นำไปราดรดพืชผักได้เลย ในน้ำซาวข้าวมีวิตามิน คาร์โบไฮเดรต พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้โดยง่าย ในผงชูรสมีกรดอะมิโน ช่วยเสริมสร้างให้พืชเจริญเติบโตได้ดี กระตุ้นการออกดอกและเพิ่มผลผลิต เมื่อนำมาใช้ร่วมกัน ก็จะกลายเป็นปุ๋ยน้ำมหัศจรรย์ ราดรดเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยให้พืชผักเขียวงาม กระตุ้นการออกดอกออกผล แตกยอดแตกกิ่งได้ดี ใบกรอบอร่อย สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด คะน้าพวกนี้เริ่มตัดไปประมาณเมื่อสัปดาห์เศษๆ เริ่มแตกยอดแตกใบใหม่แล้วค่ะ นำมาบำรุงผักชีที่เพิ่งปลูกใหม่ได้อีกด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า